สวัสดีครับผมยินดีรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผม ในวันนี้ผมจะมาพูดถึง skill คลาส 3 ของอาชีพออราเคิลนะฮะ หรือที่มีชื่อเต็มๆว่า Holy Healing นะฮะ ก่อนจะเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณนะครับ ครับผมมาถึงฮะ อาชีพนี้ส่วนตัวผมเล่นอาชีพนี้นะแต่มาดู skill กันว่าเป็นยังไงครับผม อาชีพที่มีชื่อว่า Holy Healing หรือผู้รักษาแห่งแสงนะ มาเริ่มที่ skill passive ผม skill แรกมีชื่อว่าย้อนแสงเล็กน้อยนะฮะ skill นี้เป็น skill ที่สามารถชุบชีวิตกับเพื่อนที่เดี้ยงนะครับผมฟื้นฟูให้กับมีชีวิตมามีชีวิตอีกครั้งนะหรือ skill ชุบของเราเองนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าวิธีการไล่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาหรือเปล่านะครับผมแต่ต้องบอกว่าใครจะตายก็ได้ยกเว้นแท้งนะไม่งั้นนะจบเลยฮะชุบไปมันยับยับและไม่รู้ว่ามี skill cooldown เท่าไหร่ด้วยนะผมเพราะว่าในที่ผมดูมาเขายังไม่ได้บอกนะมานับเป็น skill ที่ 2 3 4 นะฮะ skill นี้จะไม่มีภาพอธิบายนะผมแต่ว่าแต่ละ skill มันก็จะคล้ายๆเดิมอะอย่าง skill แรกเป็น skill โล่เขาบอกว่ามอบโล่ให้กับเป้าหมาย และจะเพิ่มความเสียหายขณะที่มีโล่อารมณ์เหมือนประมาณว่าพอใส่โล่ปุ๊บก็จะ boost damage ให้กับเพื่อนด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอมานะ เพราะว่านี้ดูจากแปลมาถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะ ส่วน skill ที่ 2 คือสัมผัสแสงศักดิ์สิทธิ์สามารถเปลี่ยนแปลงทักษะนี้ให้เป็นศัตรูหรือพันธมิตรได้ ไอ้สองอันล่างอ่ะถ้าอันบนจะเป็นของพันธมิตร อันล่างจะเป็นของศัตรูนะ ถ้าเป็นอันแรกอ่ะอันบนก็จะเป็นเวอร์ชันรักษารักษาเดี่ยวอ่ะประมาณว่าเป็นรักษาเป็นฮิวเดี่ยว แล้วก็อันสองก็จะเป็นทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าแล้วก็ทำ damage เหมือน skill ลากไม้อะไรสักอย่างว่าที่มันมีรูปคนตรงกลางอ่ะจะค่อยๆฮิวแต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันค่อยๆฮิวหรือมันจะบึ้มเดียวเลยนะ ก็ต้องรอดูนะผม มาครับเป็น skill ต่อมา skill นี้มีชื่อว่าตาประทับการเกิดใหม่ เขาบอกว่าเมื่อมอบ Shield of Rebirth ให้กับตนเองหรือเพื่อนร่วมทีมขณะที่มีตาเกิดใหม่ ผลการรักษาจะเพิ่มขึ้น หากคุณได้รับความเสียหายร้ายแรง skill เนี้ย Self of Reduction จะเข้าสู่สถานะฟื้นฟู และฟื้นฟูเลือดจำนวนหนึ่งและ mana จำนวนหนึ่งเพื่อหนีจากการตายชั่วคราว อารมณ์ประมาณว่าเหมือนเป็นการตายแน่ๆนะผม การใช้ทักษะกับเพื่อนร่วมทีมพูดง่ายๆคือจะไม่สามารถใช้ซ้ำได้ มันจะมีเวลา cooldown ของมันอยู่นะฮะ น่าจะเป็น skill การตายนั่นนะฮะ ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะแล้วเป็นไงก็ต้องมารอดูกันนะฮะ นี่เป็นการบอกแกนไกด์คร่าวๆนะฮะ ต่อมานะครับ มีชื่อว่าวงกลมแห่งการรักษาเท่าที่อ่านมานะผมเป็น skill เหมือนเป็นพื้น heal อะอารมณ์เหมือน Sanctuary ของเกมเกมหนึ่งแล้วกันนะที่ว่าวางไว้เลยแล้วให้เพื่อนวิ่งมาอยู่ในนี้ก็จะ heal เนี่ยแล้วก็ถ้ามีศัตรูเข้ามานี่ก็จะโดนความเสียหายด้วย ง่ายๆเลยเหมือนกันเป๊ะแต่มันจะเป็นรูปดอกไม้นะแล้วก็ skill สุดท้ายนะ skill นี้มันชื่อว่าแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องเข้ามาคำอธิบาย skill เขาพูดง่ายๆเลยว่ามันคือการบำบัดแบบกลุ่มที่อยู่ในขอบเขต อันนี้เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะผม แต่ว่าก็อารมณ์เหมือนฮิวละมั้ง แต่อักษรจีนสีเขียวที่พูดว่า 2,907K เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยมันเขียนว่าการตี critical แม่นยำ 2,907K อันนี้ไม่รู้ว่าประมาณไหนนะ มันอธิบายไม่ชัดเจนนะผม skill นี้ครับผมก็ต้องขอกักไว้ก่อนนะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันคือยังไง แต่ถ้าดูจากลักษณะมันน่าจะคือการ heal อีก skill หนึ่งเหมือนกันแหละ แต่เป็น heal หมู่วะ heal หมู่แบบกลุ่ม อารมณ์เหมือน skill ลากไม้อะลากไม้ที่มันบึ้มเดียวแล้ว heal เป็นหมู่หมู่อะเดานะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับการแนะนำ skill ของ Holy Healing นะฮะ หรือ Oracle คลาส 3เราเองครับผมถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโอเซอร์ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับหรือถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็สามารถ donate ได้ด้านล่างนะครับผมหรือไม่ก็เลขบัญชีนะครับผมขอบคุณนะครับไปเจอกันครับบ๊ายบาย